อุดูถึงมาหลองนะวายขาไม่ได้อีนึงหน้าเครื่องปิ้นและแองอะลอส่วนอธิมาขยะเดือโหลงอะไรลองอ่ะเออกะหน้าหาละเนี่ยไม่ได้อธิมาขาเดือหน้ารออาเผยเทนานามาเผยนี่เนี่ยมาอาจอตาเจอนายาเนี่ยมาไอ้ก่อนนี่เทนานาแล้วเบิ่งมากานยังอ่ะรอเพราะว่าอ่าโยจินาโลต้งทุนแล้วรอยามีเนี่ยรอถึงมีเนี่ยงาก่อจอญานีแล้วลอไอ้ก่อนนี่อธิมาขยะเดือก่อนนี่อาโชตายมาผิวนี่และงานนี้และงาก่อตัวละฉาเนี่ยมาหรองานน่าเจมาเหมือแบบพึ่งฐานในจอยเดถึงมีนาที่มาขยะเดเจมาเหมือจอเดนะคือกาลาในฮอลลาหมอเดนะฮอลลาญาแม่งาเออนาเซนท่านเมย่าในตัวเพจมาสี่แยกของสินแรงอะรออธิมาขยะก่อนนี่งานในชั้นหนึ่งไงนะก็มหาลัยแม่โจโลราชภัฏโลและตัวก็หุ่มยากก็จอแม่ถึงมีแน่กือโลไงจอก็น่าหาลาญาแม่หรอโยยาเรื่องเนี่ยมาน่าคือแต่มันก็อธิมาขยะอำเภอมเดโลและอ่าสำนักงานทางคือก็มเดลอเสือกระดาษแรงอะรอเครื่องปีนผู้ลามือผู้ลายาเกตัวก็น่าหาลายาไม่เดียวเยอะแน่หมู่บ้านไม่เกเล่โลเยอะแน่อุตุทุญเกเล่โลและน่าก็โยยายาและเพิ่งเนี่ยมาจีส่วนตัวและมาเกเล่แต่น่ารอส่วนรวมเออน่ามีเจอาผิวโยยายาและเนี่ยมาเธอไม่แน่สวกมญาและน่าหาลายาแม่เธอก็เพจก็หมุรอก็หมุก็น่าหลายามันก็น่าก็ก็งานในยุดาเออเดือไปรอเบอร์โทรก็เดือก็โทรหลายาไม่ดีเธอไม่แน่อธิมาขายาเดออาคาเชกาที่ขามาแล้วที่ที่ก็ไอ้กันยาไม่ดีอีน่าอยู่อันนลูกหนึ่งมางานก็เนี่ยเล่ารอน่างานก็เยอะล่าอะไรกันดูก่อนนี่อยู่อันนลูกหนึ่งมาดีอุตุสมา